อีกผืนอีกแล้วเหรอ
ผืนอีกผืน
อยู่ดีก็ค้นพบหรือว่าไม่เคยบอกเพราะลุงไม่เคยรู้เลย
ไม่ใช่ก็ตาตาเขาแบ่งไว้ให้อะค่ะใช่
อ๋อเหรอเขาเรียกว่าอะไรอะแม่
เนินยายจุ๋ม
ที่นั่นมีผลไม้อะไรบ้างอะฮะ
ฝรั่งมังคุดเงาะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ถ้าเมื่อวานใครได้ดูแม่ในไอจีนะ มาไฟปีที่แล้วโลละแปดบาทเจ็ดบาทอะไรเงี้ย
ปีนี้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบสามบาท
จริงเหรอ แม่ขายได้กี่โล
เยอะเลย ว้าวเรามาถึงคฤหาสน์เราก็จะมาให้ดูว่าคฤหาสน์ที่ตาทิ้งไว้ให้นั้น
ที่ก็ของเราเนี่ยแหละแล้วก็แมคโครไถ ล้างพื้นที่เพื่อเดี๋ยวจะได้ลงอะไรเพิ่ม มีโอกาสทำทุเรียนส่งไปจีนด้วยอะไรด้วยนี่อย่างอันนี้อย่างอันนี้ก็จะเป็น B นะ อย่างอันเนี้ยอ่าแต่ตัวเนี้ย A
พ่อพ่อ
ครับผม
ไปไหนฮะเนี่ย
กำลังจะไปจันทบุรีครับผมแม่ล่วงหน้าไปกับบักโพเรียบร้อยแล้วเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าที่ผลไม้เริ่มออก
อ่า
ที่สวนบนเครือหวายที่โป่งน้ำร้อนเนี่ย
เออเออ
วันนี้เขาไปเก็บมาไฟกันแต่เช้าเพื่อที่จะเอาไปขายโลละสี่สิบเนี่ยตอนนี้แม่กำลังไปทำการเก็บอยู่เดี๋ยวลองโทรหาแม่ก่อนบอก
เออเออ เออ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 
ฮัลโหล เดี๋ยวนี้อยู่ที่บ้านกำลังจะไปหาหนูแล้วลูกเป็นไงบ้างเก็บมาไฟ
ร้อน
ร้อนนี่จะออกแล้วของทุกอย่างที่บอกให้เอาก็เอาไปแล้วมีอะไรอีกไหม
ไม่เอาอะไร ให้พ่อเดินทางปลอดภัยนะอย่าก่อนออกมาก็อย่าลืมเอารถไปเปลี่ยนยางก่อนนะพ่อ
ได้จ้าบ๊ายบาย
ได้คิดถึงนะ
โอ้ยคิดถึงก็ love you ยางก็ถูกใช้งานมาก็เข้าส่งเข้าสวนมาปีกว่ายังไม่ได้ทำการเปลี่ยนวันนี้ก็เลยไปเปลี่ยนดีกว่า
ไม่ได้เห็นภาพนี้นานมาก คุณช้างอ่ะขับกระบะอ่ะ
ทำไมอ่ะ อ้าวเราก็สมบุกสมบัน
แล้วเกียร์กระปุกอ่ะประเด็นเกียร์กระปุก
เกียร์กระปุก ขับรถตั้งแต่เด็กเนี่ยขับออโต้ก่อนแล้วเวลาไปเล่นแบบละครที่เป็นพีเรียดรถมันก็ไม่มีออโต้ไงและครั้งแรกที่ต้องหัดขับเกียร์กระปุกแล้วต้องฟอร์มว่าขับเป็นเพราะมีนางเอกนั่งไปด้วยไปถ่ายอยู่ที่เชียงใหม่เป็นทางเขาลาดและเป็นหน้าฝนแล้วคือตกไปคือเหวอะแล้วเป็นดินแดงแล้วแบบเลนเดียวแล้วขับรถอะไรรู้ป่ะ Land Rover Defender รุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่เป็นจี๊ปอะคราวนี้พอเหยียบเบรกเบรกมันก็จะล็อกแล้วก็ต้องแบบว่าบังคับพวงมาลัยนั่นคือแบบว่าเก็บไว้เงียบกริบวัดดวงเลยนะ
ร้อนเงินแหละพ่อเอ้ย
แล้วสุดท้ายก็รอดมาหลังจากนั้นอยากจะขับอะไรก็ขับได้เลย
พ่อพ่อพ่ออูเบาได้เบาพ่อเอ้ย
อ่าซิ่งซิ่งซิ่ง
คิดถึงแม่จัดเนี่ยรีบเลย
<laughs> ไม่เวลาที่เราบรรทุกผลไม้เนี่ยมันก็ต้องใช้กระบะแหละตอนที่เริ่มต้นมันก็ยังไม่ได้เยอะก็ใช้แบบพวก
อืม
เอส ยู วี อะไรที่เรามีอยู่ใช่ไหม
อืมอืม
แต่ว่าพอหลังๆปุ๊บไม่รอด
ไม่รอดพ่อเล็งเล็ง
ก็มีหลายตัวเลือกให้นะแต่ว่าจากที่ดูที่รีวิวแล้วเนี่ยก็สุดท้ายน่าจะไปจบที่ Toyo Tires สวัสดีครับคุณ
ครับ โนครับ
เนี่ยครับมาถึงที่ศูนย์เปลี่ยนยางแล้วนะครับศูนย์กริปนะครับและนี่ก็คือคุณโนที่ผมนัดเอาไว้เป็นเจ้าของศูนย์เลยรถคันนี้เลยคือใช้งานมาประมาณเกือบปีครึ่งแล้วแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนยางเลยครับซึ่งจริงๆรถคันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าอยู่แต่ในสวนอย่างเดียวอะเรามีบ้านในเมืองด้วย
ครับ อืม ครับผม
มันก็จะวิ่งทางปกติธรรมดาอย่างเงี้ยครับผมไปที่สวนหนึ่งพื้นที่สวนเนี่ยเวลาเข้าไปค่อนข้างที่จะโอ้โหโลกพระจันทร์เลยดีกว่าแล้วคันนี้คือจริงๆมันก็มีระบบพวก
ได้เลยครับ
โฟร์ wheel อะไรอยู่ในตัวเรียบร้อยก็เลยแบบอยากได้ยางที่มันสมบุกสมบันแล้วก็นิ่มด้วยช่วย
ครับผม
save ช่วงล่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ตะกุยทางขรุขระได้นิดนึงได้เลยครับ
อ่าใช่ได้เลยครับ
ครับผมงั้นผมแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่า
มี อ่า
ตัวนี้เป็น Toyo Open Country อาร์ ที ครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งนำเข้ามาขายประเทศไทยปีนี้จากญี่ปุ่นครับ
อ่า ใช่ตัวนี้แหละที่ผมดูไว้ว่าเขารีวิวดีมากเลยว่าดอกมันจะไม่เหมือนกับทั่วๆไปใช่ไหมฮะคือมันคล้ายๆพวกแบบว่าไปอยู่พวกแบบบิ๊กฟุตอะไรเงี้ยนะดอกดอกยางอะไรเงี้ย
จริงๆตัว ใช่เป็นยางมัดแต่จริงๆแล้วอ่ะถูกออกแบบมาให้ใช้กับถนนเรียบก็ได้แล้วก็ถนนขรุขระก็ได้ครับถนนเรียบในที่นี้ก็คือฝนตกเปียกยังใช้ได้อยู่ตัวร่องยางตัว
อ่าฮะ
L shape ตัวนี้ก็คือจะ safe ไม่ให้หินเข้าไปติดหรืออะไรพวกนี้ด้วยครับ
L shape คือไอ้เส้นเล็กเนี่ยครับ
ใช่ครับผม
แล้วไอ้เส้นเล็กๆข้างในดอกอีกทีนึงมันเหมือนไว้เป็นอะไรครับ
ตัวนี้จริงๆดอกคือเพิ่มความละเอียดขึ้นมาแล้วก็ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้นิ่มคือนิ่มในที่นี้คือใช้งานบนถนนได้
ครับ
จะมีโลโก้สีขาวตรงนี้ใช่ครับผม
มีโลโก้แล้วก็แล้วก็นูนขึ้นมาด้วย
ให้ความรู้สึกเหมือน โฟร์ wheel นิดนึงอย่างที่คุณชาคริตบอกว่าอารมณ์เหมือน
อ่าใช่ใช่
Bigfoot ครับผมก็จะเป็นตัวนี้ครับ
อ่าใช่ สวยเลยเอาเลยไม่คิดมากแล้วพ่อชอบ ฮัลโหล นี่กำลังเอายางเก่าออกแล้วค่ะตอนนี้ทางเข้าสวนเป็นไง
แบบลำบากมาก
ลำบากเพราะฝนตกอ่าเหมาะมาก เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนยางของผมนะก็ฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันนะครับใครที่อยากได้ยางที่แบบว่าสามารถอยู่บนท้องถนนปกติได้สามารถพร้อมที่จะลุยได้เวลาคุณออกต่างจังหวัดหรือเดี๋ยวนี้ใครที่ชอบออกแคมปิ้งก็เหมาะเลยทีเดียวลองไปอ่านรีวิวดูนะครับและถ้าเกิดสนใจอยากสอบถามอยากติดต่อแนะนำเลยศูนย์เปลี่ยนยางกริปทุกสาขาทั่วประเทศไทยวันนี้ขอบคุณคุณโนมากครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับเดินทางสวัสดีครับครับ
ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันที่จันทร์
อยู่ไหนเนี่ยแม่
ตอนนี้มันเป็นธรรมเนียมของพวกเราทุกปีนะคะ ที่ว่าเวลาเราเราสงกรานต์ไม่ว่าจะตายังอยู่หรือว่ายังไงก็ต้อง มารดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
แม่อย่าบอกนะว่าจะภาคสองของตามีลูกหกคน
เพราะว่าตามีลูกหกคนแต่ตาก็ยังมีพี่น้องของตาอีก
โอ้โหใช่
ใช่ อันนี้ก็คือเป็น
อืม
ภรรยาของพี่คนที่สามของตา
อืม
อายุขนาดไหน ลองเข้าไปดูกัน
ถ้าหยองเรียกควรจะเรียก
ทวด
โอ้โหทวดเลยเหรอ
ยายทวด
ยายทวด
ใช่
ตีฉิงให้ดูหน่อย ตีฉิงให้ เหลนดูหน่อยตีฉิงให้เหลนดูหน่อย
สวัสดีครับยาย
เต้นด้วยปะ
เอาใครก่อนแล้วหลานก่อนอ่ะ
พี่ย้ายพี่ย้ายเลยพี่ย้ายพี่ย้าย บรรดาลูกหลาน ที่มีเจตจำนงที่ จะมาขอพรผู้ใหญ่อายุท่านก็ เก้าสิบห้า ปี
นอกจากตามีลูกหกคนแล้วตา
ตายังเป็นพี่น้องหกคนโอ้โห
ตาเน่ง
ตาเน่งอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาตาเน่งกัน แม่นี่ก็เป็นอีกบ้านหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เชื่อว่าอดีตน่าจะต้องมีอะไรกับอบตอบจอบสอะไรแน่ๆเลยบ้านเรือนนี้ ลักษณะบ้านคลับคล้ายกับศาลากลางมากเลยตอนนี้ ลูกชายตาเหน่งคือใคร
ก็คือนะจุ้ย
ก็คือน้าจุ้ย
บ้านสวนจันทร์น่ะก็เมื่อก่อนนะจุ้ยเป็นผู้ใหญ่บ้านไง
อ๋อมิน่า
เดี๋ยวเราไปคุยกับตาหน่อยดีกว่าว่าเป็นไงบ้างยังแข็งแรงอยู่ไหม
แข็ง
อายุเท่าไหร่
รถง่าย
เก้า
อ๋อวางขัน
เก้าสิบเอ็ดแล้วนะฮะ พ่อ ไปไหนต่ออ่ะ
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกสวนหนึ่งเป็นสวนขนาดเล็กของเราเขาเรียกสวนเนินยายจุ๋มเพื่อจะได้ดูด้วยว่าเวลาวิ่งบนถนนเรียบกับขรุขระมีความแตกต่างยังไงตะกุยพื้นที่ที่มันแบบว่าขรุขระดีไหมอะไรอย่างเงี้ย Toyo Tires Open Country อาร์ ที เพลง ตั้งแต่ไปเปลี่ยนยางมันเนี่ยเธอรู้สึกไหมว่ารถมันนิ่ม
นิ่มมาก ใช่
ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ถนนที่เริ่มเป็นขรุขระขรุขระแล้ว
ใช่
เป็นหินกรวดอยู่ตอนนี้
ใช่ส่วนนี้นี่เพิ่งลงเราเพิ่งทำที่ลงกระท้อนอ่าอันนี้เราลงกระท้อนประมาณห้าสิบต้นอันนี้ก็จะเป็นบ้านที่นภักอยู่
อ่า
อ่าใช่
ของเราอยู่ด้านใน
ใช่ของเราอยู่ด้านในอย่างที่บอกอ่ะมันจะมีการจับฉลากกันไงจับฉลากกันแล้วก็ของแอนผืนนี้ได้ริมน้ำ
โอเค
ว้าวแล้วเราเราก็มาถึงแล้วนะครับรุ่งเรามาถึงคฤหาสน์
คฤหาสน์เรียกอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ตอนนี้นะคะมันก็จะมีนี่ต้นมังคุดที่นี่ก็จะมีต้นมังคุด
หนาแน่นมากหนาแน่นมากแม่
ไม่ค่อยได้ดูแลเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทำไม่ทันทำไม่ไหว
อืมอืม
แล้วก็ทางนี้เราก็จะมาให้ดูว่าคฤหาสน์ที่ตาทิ้งไว้ให้นั้น
เฮ้ย
ใช่ตอนตอนที่แอนส่งรูปมาให้ดูครั้งแรกแอนจะขึ้นไปนั่งอยู่บนนั้นใช่ไหม
ใช่
ตอนที่แบบว่ายังไม่ได้เป็นแฟนเป็นเพื่อนกันเฉย
เป็นอะไรนะขออีกทีดิเป็นเพื่อนกันเฉยๆนี่
ๆตอนที่เราเป็นแค่เพื่อน
ตอนนั้นพี่คิดลงมาจันทร์พอดี
อ่า
เพราะเราเองก็มีที่อยู่ที่จันทร์อยู่แล้วไง
ใช่เขาลงมาจันทร์พอดีแล้วเขาก็ถามว่าอยู่ไหนเราก็บอกว่า อยู่คฤหาสน์
แล้วก็เป็นรูปนี้
รูปนี้เมื่อก่อนอ่ะเวลาตาเขาให้ที่ใช่ไหมเขาก็จะยกคนสมัยก่อนเขาเรียกขนำยกขนำเอาไว้ให้เวลาทำสวนเหนื่อยๆก็มาพัก
เป็นขนำที่ใหญ่เหมือนกันนะ
แต่เขาทำไว้ให้แค่นี้
อ้าวคือทำโครงไว้
ใช่
ที่เหลือต่อเอง เอา <laughs> ซึ่งตอนนั้นพ่อก็อยู่จันทร์แล้วก็ส่งรูปนี้ไปพ่อเอ๊ยยังไง
น่ารักดีน่ารักดี
เอ๊ยยังไง เอ๊ะเด้อย่างเงี้ย <laughs> เอาจริงถ้าเป็นแบบยางเส้นเดิมเนี่ยรอดไหมอย่างเงี้ย
มันก็รอดแหละแต่ว่ามันจะอาจจะไม่ได้นิ่ม
แล้วมันอาจจะฟืดฟืดฟืดเออมันจะมีลื่นๆหน่อย
เท่า ใช่ใช่อาจจะ ฟรีได้
ล้อฟรีได้ฮะ
ใช่
อืม
และอันนี้จะเน้นเงาะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มังคุด
อ้าวงั้นเราเก็บเลยดิโลละเท่าไหร่อ่ะ
ส่วนนี้มันยังไม่สุกอ่ะดูดิ
ลองไลฟ์ไหม
ใช่
ส่วนนี้ส่วนใหญ่ยังเขียวอยู่เลยเห็นไหม
เขียว
ตอนแรกลุงไม่เข้าใจคือแค่คนละบ้านคนละหมู่คนละตำบลเนี่ยมันออกไม่เท่ากันเหรอมันออกคนละ
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
เวลาเลยเหรอ
แล้วมังคุดนี่เป็นอะไรที่ออกแบบว่าเก็บลำบากเพราะว่าต้นนึงอ่ะบางทีสุกลูกนึงสองลูกเงี้ย
แปลกไหม
อืม
ใช่
แต่อันนี้ยังไม่ไม่มีสุกเลยอะยังเขียวๆอยู่
มันไม่ได้สุกพร้อมกัน ใช่อันนี้ยังเขียวอันนี้คือตามีลูกหกคนอันนี้เป็นคนที่
เออ นี่
สาม
คนที่สามจำได้
สาม อ่า เพราะฉะนั้นเขามีคำถามว่าทำไมที่นี้ถึงชื่อเนินยายจุ๋มแล้วเนินแล้วยายจุ๋มคือใคร
เออ
ยายจุ๋มคือญาติทางแม่
อ๋อเฮ้ยมีตำนานไว้
เฮ้ยจริงๆเหรอนี่ไม่รู้มาก่อนเลยเหรอ
ไม่รู้
ญาติทางแม่เขามาจับจองที่แปลงนี้ไว้พอแกเสียชีวิตไปก็ไม่มีใครสืบทอดเนี่ยก่อนจะเสียเขาก็ขายให้
ตา
ตากับยาย
อ๋อ
อ๋อ
เขาก็เลยแบ่ง
ไม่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 กี่พันนะ
เฮ้ย
สมัยนั้น
เฮ้ย จริงเหรอ
สองสามพันอะไรนี่แหละ
นี่นี่ลุงที่นี่มังคุดก็ยังเขียวอยู่
ใช่ยังไม่เหมือนที่เนี่ยมันต่างกันนิดเดียวเองนะ
อ่า
คือพื้นดินเราจะแตกต่างตรงว่าดินทรายดินกรวดดินเหนียวดินร่วนและธาตุอาหารที่สมบูรณ์การเสด็จน้ำเสด็จน้ำได้รวดเร็วกว่ามุดเข้าถึงฤดูแล้งเสด็จน้ำได้เร็วกว่ามันจะออก
ถ้าจะวัดเวลาอะไรจะออกก่อนออกหลังปรากฏว่าดูที่ดิน
ดูที่ดินกับดูที่พืช พืชเป็นหลัก
อ๋อ เออว่ะ
พืชบางชนิดอ่ะแห้งแล้งหน่อยมันก็จะออกดอกเร็ว
อ๋อ
ร้านที่ที่เรามีสัตว์ป่าด้วย
จริงเหรอฮะ
อันนี้เลยค่ะ
อะไรฮะ
ชะนี
นี่แม่พอ เอาดี
ก็คือทุเรียนสายพันธุ์ชะนีนั่นเองเขาบอกว่าถ้าเกิดหล่นจากต้นแล้วกินเลยเนี่ยมัน
จะมีรส มันจะมีรสขมติดนิดนึง
อ่ามันจะแบบว่าดีที่สุดสำหรับการกินทุเรียนชะนีแต่ในเชิงขายมันก็ไม่ได้หรอกมันก็ต้องตัดก่อนแหละอันนี้ก็คือที่ก็ของเราเนี่ยแหละแล้วก็แมคโครไถ ล้างพื้นที่เพื่อเดี๋ยวจะได้ลงอะไรเพิ่ม
ตัด ตัดต้นยูคาออก
ๆอ๋อ
ใช่เอาต้นยูคาออกไปไหม
ขับรถไปเวียนได้เลย
เอาซะหน่อยไหมเออพาลุงไปหน่อย
แอนแม่ยังไม่เคยรู้เลยว่าอันไหนเป็นของใคร
ที่ ที่อยู่ตรงไหน
<laughs> เนี่ยวันเนี้ยได้มาเปิดประสบการณ์พร้อมๆกับท่านผู้ชมเนี่ยแม่ได้รู้ว่าที่แม่อยู่ตรงไหนแล้วดูทางดิ
<laughs> คือลูกค้าเขาให้เรามาแบบรีวิวอะนะ
อ่าฮะ
แต่เขาคงไม่รู้หรอกว่าเราจะรีวิวเบอร์นี้
จังขนาดนี้
จริงจังเบอร์นี้
รีวิวยังไงให้โลกจำ นี่เราก็มาถึงแล้วนะคะนี่บ้านนภักค่ะ
ยอด
อ่า
อ๋อ
เอาไปไหนอะพ่อ
เลยครับเลยครับ
พ่อพ่อ
พ่อสนุกอยู่
อ๋อเอาไม่กลับเข้าไปข้างในแล้วเหรอ
ไม่เล่า
ไม่แล้วไม่แล้ว น้าเอามาจากกรุงเทพนะ
ดูเลย ได้เทสแบบว่าจริงๆพูดง่ายๆคือเขาตะกุยแบบแน่นมากเลยสุดยอดไม่มีไม่มีทีท่าว่าจะฟรีหรือจะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เสื้อลูก
เออ เฮ้ยรถอย่างเงี้ยเป็นที่นิยมนะเขาเรียกว่าเป็นแบบ
ซาเล้ง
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 เมื่อก่อนเนี่ยตัดทุเรียนแค่นี้ขนแบกกันกว่าจะขึ้นรถเนี่ยใช้เวลาใช้กำลังคนเยอะแต่นี่ใช้กำลังคนคนเดียววิ่ง
อ๋อใช่เออ
รับบัตรรับปั๊บสะบัดใส่นี่เลย
สะบัดลงนี่เลยอ๋อเออก็จริง
อ่า แล้วก็วิ่งไปปุ๊บก็วาง
นาวินัยอันนี้พันชนีใช่ป่ะ อ๋อหมอน
สายตาแฟนๆเนี่ยเฮ้ยแม่แอนเป็นแบบลูกชาวสวนน่ะมีความรู้ แต่เอาจริงแล้วนะลุงอ่ะถามอะไรปลิวหมด
อันนี้เขาเรียกป๊อกแป๊กนะ
ปอกแป๊กคืออะไร
ก็คือแบบว่าลูกมันไม่สวยไงลุงเห็นไหมอันเนี้ยมันก็จะส่งออกไม่ได้ราคาที่ส่งออกได้ราคาคือเกรด เอ บี
ไม่ใช่ เอบี normal นะ
ต้องให้ชาคิดดูชาคริตอันเนี้ยมันคือเกรดอะไรอ่ะอันนี้คือแค่เลยเหรอ
ใช่เคแล้ว
เคคืออันเดียวนะเคคืออะไรพ่อ
อันนี้คือผิดรูปไงมันไม่สวยแล้วเคก็คือลูกใหญ่
แล้วทำไมต้องเรียกว่าเค
ยาวเหมือนเข้
ยาว
ฟัง
อันนี้สมบูรณ์
สมบูรณ์คือมีห้าภูอันนี้ผิดรูปแต่ว่าอันนี้คือหนึ่งภู
ผิดรูปอืม หนึ่งภูสองภูสามภู
สองภูสามภูที่มีเนื้อ
อืม
ใช่
อันนี้คราวนี้ไม่มีเนื้อก็ไม่เรียกหนึ่งภู
ไม่มีใช่
รู้เลยเหรอไม่มีเนื้อ
รู้อันนี้ไม่มี
ใช่
มันจะไม่พองพองป่องป่องๆใช่ไหม
เนื้อ ไม่ไม่มีเนื้ออ่าเนี่ยดู
นี่อย่างอันนี้อย่างอันนี้ก็จะเป็น B นะ
อ่า
อย่างอันเนี้ยจะมีจะมี
สี่ สี่ภูเม็ดเขาเรียกสี่ภูเม็ด
อ่าสี่ภูเม็ดอันเนี้ยก็จะเป็น B
สี่ภูเม็ดคืออะไร
เม็ด ก็คือหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม
อ่า
แล้วจะไปมีเม็ดอยู่ข้างบน
อ๋อ
เม็ดเล็กอยู่นี่ถ้าเกิดมันไม่เต็มภูเขาเรียกเม็ดอ่าแต่เนี้ยก็เท่ากับ
ประมาณสิบวัน
อันนี้ก็เท่ากับเกรด B
อ่า
อ่าแต่ตัวเนี้ย A
พ่อรู้มาจากไหนเนี่ย
ก็นี่แหละจากน้าๆแหละแล้วก็ปีที่แล้วก็มีโอกาสทำทุเรียนส่งไปจีนด้วยอะไรด้วยก็ต้องไปเรียนรู้
อืม อ๋อ
ชาวสวนเขาก็จะลำบากเวลาแบบว่าน้ำแล้งใช่ไหมพ่อ
ใช่ช่วงแล้งเขาต้องขุด
อืม
เขาก็ต้องขุดบ่อกันเอาไว้เพื่อใช้
บ่อไว้ ก็
เออ
ก็หลักการทำสวนแหละทุกที่เขาก็ต้องขุดบ่อไว้อยู่แล้ว
ของตัวเอง ใช่เพื่อกักเก็บน้ำ
แต่อย่างของเราโชคดีคือแม่แม่ยายแม่คุณแดน จับฉลากที่ตรงไหนมีน้ำผ่านทุกที่
เออ
เออโชคดี
เมื่อก่อนอะเสียใจมากอะไรวะอยู่ติดน้ำอีกแล้วจะปลูกอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
หาที่ <laughs> ด้วย
ที่ไหน
หา
ความไม่รู้ไงจริงๆแล้วนั่นแหละ
ได้ เออเอาจริงๆนะ
ใช่ ค่ะ
ใช้ตังค์เยอะไหมเอาจริงเวลาขุดกันทีเนี่ย
แล้วเมื่อกี้นะวินัยอยู่ไม่ทัน
ใช้ตังค์เยอะเท่าไหร่อยู่ที่ระยะเวลาวันแล้วก็ราคาของแมคโคร
คือต้องเอาแมคโครมาเ
เอาแมคโคร
ใช่
หมาให้เขาขุดขุด
มาแล้วก็แล้วก็คิดเป็นชั่วโมงก็อยู่ที่ว่ามันจบที่กี่วันกี่
อ่า
กี่ชั่วโมง
ชั่วโมง ไปไหมครับคุณแอนครับ
ได้ครับผม
เอออ่ะพ่อชวนกลับบ้าน
เออนี่ไง
พ่อติดเนี่ย
ติดอะ
อืม
ติดอะ
เออ
ใครที่ติดเมียเจริญทุกคน
เมื่อกี้จริงๆอ่ะตอนพาให้ให้แม่พาเดินมาดูบ่อ
ค่ะ
กะให้แม่นำเอาคอนเทนต์
ใช่
นี่เดินตามติดมาเลยเข้า
ก็บอกแล้วว่า
เข้าเฟรมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเดินเข้าเฟรมอีกแล้ว
ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับบักโพ เย
Channel
้